สวัสดีนะคะ วันนี้เอ่อเราจะบอกว่า เรายังไม่ได้ unbox เอ่อ ไพ่เยอะมากคือไพ่เราสั่งมาตั้งนานแล้วบางอันก็คือแบบ เพิ่งจะซื้อมาประมาณวันที่ เอ่อแบบประมาณสี่ห้าวันที่แล้วเนาะแล้วก็อีกอันนึงน้องคนเนี้ยคือเพิ่งมาถึงแต่ว่าเรา pre-order ไปตั้งแต่เกือบสองเดือนได้แล้วแล้วน้องเพิ่งมานะคะ แต่ว่าเอ่อที่วันนี้เราจะมาอัดคลิปอันนี้ก็เพราะว่าเราแบบ เรา เราไม่อยากอ่านไพ่แล้วอะทุกคน คือเออ เรารู้สึกว่าเออ การใช้ไพ่น่ะ มันทำให้คนแบบ คือความตั้งใจของเราอะเรารู้เรารู้ว่าเออเราอะเกิดมาเพื่อที่จะลองผิดลองถูกเองแล้วให้จิตใจจิตวิญญาณของเรามันได้พัฒนาเองแล้วก็เออฝึกใช้เซนส์สัญชาตญาณของตัวเองนะคะแต่ว่าเมื่อมันมีไพ่มาแล้วอะ เรารู้สึกว่าเราใช้เซนส์ของเราน้อยลงแล้วแบบมันแบบเออมันไม่ค่อยมา อืมปกติแล้วอะ คือเซนส์ถ้าใครมีเซนส์แบบมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่เซนส์ก็ได้ของเราคือแบบอยู่ดีๆแบบ พอมันจะมามันมันมันก็มาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามาทำไม <laughs> คือแบบคือบางอย่างอะเออมันมันเกี่ยวกับเราแต่บางอย่างมันไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ช่วยเขาได้ไหมก็คือไม่ได้แบบบางทีแบบแค่เห็นปุ๊บแล้วก็เกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางอย่างมันเกินกว่ากำลังกว่าที่เราจะช่วยได้อะอืมณจุดนั้นเนาะ เราก็เลยคิดว่าเออถ้ามันจะมามันก็คงมาตอนที่เรานิ่งมากๆอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งมันมันต้องฝึกอะพอเรามีไพ่แล้วอะมันก็ตอบได้เลยว่า เวลาเรามีคำถามอะไรเงี้ยมัน อืมพอมันถามไพ่ไปอะมันก็เลยแบบ เหมือนใช้ไพ่นำเรามากกว่า คือมันดีตรงที่เออเขาแบบ ให้คำตอบเรา guideline เราเวลาเราแบบอยากเอ่องงๆกับชีวิตมันคืออะไรนะช่วงนี้มันคืออะไรแบบมันคิดไม่ออกมันมืดมันตึบอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าอืมพอเราแบบ พอเราใช้ไพ่อะ เส้นเรามันหายไปเว้ย <laughs> คือเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกันกับเราไหมแต่เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เรา เอ้ยมด สิ่งที่เราแบบ อยากได้มากที่สุดก็คือการที่ เรารู้เองเราฝึกเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองเออมันมันบางคน เออหรือเราอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เรียกถึงขนาดเซนส์อะไรขนาดนั้นหรอกแต่หมายถึงแบบเออมันมีแบบ มีภาพภาพขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเรารู้แบบรู้ด้วยความรู้สึกของเราเองว่าตรงไหนเราควรที่จะไปตรงไหนตรงไหนมันปลอดภัยสำหรับเราอะไรเงี้ยมันมันเป็นภาพบวก feeling แบบบวกความรู้สึกอะไรเงี้ยคือมันเรารู้สึกว่ามันมันชัดกว่า มันชัดกว่าเออไพ่ที่เฮ้ยเราพูดแบบนี้ได้เปล่า คือเอ่อถ้าจะอ่านไพ่ให้มันละเอียดมันก็ละเอียดได้แต่ถ้าสมมติว่าเอ่อมีคนมาอ่านให้เราอย่างเงี้ยแต่ใจเราอะมันไม่เก็ตอะมันก็คือไม่เข้าใจมันก็คืออืมอืมปล่อยผ่านไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอ่อ จิตวิญญาณของเรามันเข้าใจเลยแบบคืออยู่ดีๆเจอไหมแบบ เดินไปเดินมาแค่ลมพัดอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ย อันนี้เหรอคือคำตอบที่เราต้องการคือแบบบางอย่างมันแบบไม่มีอะไรมากระตุ้นเราเลยอะ แต่เราก็เข้าใจ อืมมันแบบมันแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ย อืมแต่แต่เราก็อยากขอบคุณไพ่นะเพราะว่าเออไพ่แบบ ก่อนหน้าเนี้ยคือเออในคลิปที่แล้วเนาะเราก็พูดไปเยอะอยู่แหละว่าเออแบบเราเริ่มยังไงถึงถึงมาอ่าอ่านไพ่ได้เนาะก็คือเราอะ ก็คือเราอะ ชอบช่วงนั้นเราแบบชอบเรื่องจักรวาลมากแล้วเออเป็นเกี่ยวกับการ manifest อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วยิ่งเราแบบ ศึกษาเรายิ่งรู้สึกว่าเออมันมันจับต้องไม่ได้มันยากเหมือนเราทำไม่ได้แต่คนอื่นทำไมทำได้ทำได้อะไรเงี้ยเราไม่เข้าใจเนาะอืมแต่พอมาศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบเออมันมันขึ้นอยู่ มันก็ยังมาแบ่งย่อยกันอีกว่าว่าแต่ละคนอะ ต้อง manifest แบบไหนมันถึงจะเข้ากับตัวเองอะไรเงี้ยอืมแต่ แต่นั่นแหละเวลาที่เราแบบสงสัยอะไรแล้วเรา search เข้ามาในเอ่อ YouTube อะไรเงี้ยส่วนมากอะคำตอบที่เราได้อะ มันมันมันมาจากคนที่แบบ นั่นแหละ นักอ่านไพ่ทั้งหลายเพราะว่าเออเราอะ คลิกไปดูคลิกไปดูเนาะแล้วมันแบบ อืมเหมือนเขาพูดถึงแต่จักรวาลอะไรนู่นนั่นนี่ซึ่งซึ่งเราก็อืมรู้สึกว่าคนกลุ่มเนี้ยเขาน่าจะต้องรู้อะไรแบบนี้เราก็เลยติดตาม ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือบางอย่างเราก็ได้ประโยชน์จากการที่เราฟังซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ดวงของเราเลยหรือเป็นดวงของใครก็ไม่รู้แต่ในประโยคที่เขาพูดในนั้นๆน่ะเราได้ เราได้ความรู้จากตรงนั้นแล้วเราสามารถที่จะเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อืมเราก็เลยรู้สึก อืมอันนี้ก็ดีนะวงการนี้มันก็ดีนะ อะไรเงี้ยถ้าใครแบบ จับจุดตัวเองได้แล้วแบบเออเปลี่ยนเราไปพัฒนาได้อะมันก็ดีกับตัวเองใช่ไหม อืม แต่ว่าทำไมเราถึงเออ ไม่อยากอ่านไพ่ต่อแล้วก็เพราะว่า ไม่รู้สิเราแบบ เออ เราคิดว่าการที่เราแบบมาพูดพูดอะไรแบบเนี้ย อืมแล้วประสบการณ์ของเรามันยังน้อยด้วยมั้งเออเราเรา เราเพิ่งเรียนจบแล้วก็ก็คือจบนานแล้วแหละแต่แบบว่าเออหลังเรียนจบนะมันมันมีอะไรที่เออเราต้องหยุดการทำงานลงไป อืมแล้ว แล้วตอนนั้นคือแบบ เออเรา เราหยุดการทำงานลงไปแล้วช่วงนั้นน่ะมันเป็น ช่วงที่แบบ จิตใจเราอ่อนแอมาก จิตใจเราอ่อนแอมากเพราะว่าเออ คือเราอะลาออกมา ช่วงที่แบบ เออแม่เราไม่สบายพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเออกลับมาอยู่บ้านไหมจะได้อยู่เป็นเพื่อนแม่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วพักหลังๆมันก็แบบ เราได้เริ่มเข้าไปแบบอยู่โรงพยาบาลบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยคือแบบ อืมบางครั้งก็ เจ็ดวันนอนเจ็ดคืน เดือนหนึ่งคือช่วงนั้นคือได้เข้านอนโรงพยาบาลทุกเดือน อย่างต่ำก็เจ็ดวันกลางๆก็สิบวัน อืมแต่พอแบบ เอออาการแม่เรามันแบบ มันไม่คงที่แล้วแบบเออมันก็เริ่มแบบหนึ่งเดือนนอนหนึ่งเดือนบ้างอะไรเงี้ยคือคือเรารู้สึกว่าช่วงที่เราจบใหม่ๆอะไรเงี้ยมันมันเรารู้สึกกดดันหลายๆอย่าง จากที่แบบ เออแบบโซเชียลมันมันไวเนาะแบบคนอื่นไปเที่ยวนู่นนั่นนี่ใช่ไหมแต่แบบเรารู้สึกว่าชีวิตของเราทำไมมันอยู่ตรงเดิมอ่ะมันแบบ ถ้าเราแบบจะไปทำงาน มันก็ไปไม่ได้เพราะว่าแม่เรายังอยู่ตรงนี้แม่เรายังแบบเออ แม่เรายังอยู่ตรงนี้แล้ว มันทำให้เราแบบ ไม่ต่อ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 ให้แม่บอกว่าไม่ต้องอยู่ไปทำงานเลยอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเราไปไม่ได้เพราะว่าเรายังเป็นห่วงอยู่ แต่ว่าเออ แต่ว่าจุดนั้นอ่ะอืม มันมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกกดดันหลายๆอย่างเนาะเราก็ พยายามแบบ หาช่องทางรายได้เสริมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอืมไป แต่ว่าคือส่วนมากมันก็ได้นอนโรงพยาบาลไงเราก็เลยแบบ อืมมันก็มันก็ได้ไม่มากอะส่วนมากแล้วเราเป็นคนที่ชอบฟัง อืมจะฟังพอดแคสต์หรือจะฟังเป็นเอ่อ อะไรก็ตามแนวจักรวาลอะไรก็ตาม ที่เราชอบฟังอืมบางคนอาจจะบอกว่าเออฟังก็ได้แค่ฟังเพราะว่ามันมันไม่ใช่ประสบการณ์ของเราเองคือแบบ จะเชื่อใครก็คือเชื่อจากคนที่มีประสบการณ์เองจริงๆอะไรเงี้ยเออแต่สำหรับเราคือ การที่เราได้ฟังคนที่เขามีประสบการณ์มาอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนเราได้อ่านหนังสือ แล้วเรารู้วิธี ป้องกันมันแล้วอ่ะเราก็ แล้วก็มันมันก็ไม่ต่างอะไรจากการอ่านหนังสืออ่ะเหมือนเราเข้าไปเรียนในโรงเรียนเราก็ต้องเริ่มจากคนที่รู้แล้วเขาเริ่มเขียนหนังสือเล่มแรกออกมาแล้วเราเริ่มมาแกะว่าเขาเขียนอะไรลงไป เราถึงจะรู้แต่เราก็รู้เราก็รู้แค่ตรงนั้นรู้แค่ในหนังสือเมื่อไหร่ที่เราได้เอาไปปฏิบัติจริงๆอ่ะ นั่นแหละมันคือประสบการณ์ที่แท้จริงของเราแล้วเราเริ่มจากการที่เออ ฟังก่อนเพราะเราเป็นคนชอบฟังเรามีทักษะการฟังอืม แต่ว่านั่นแหละ เราก็ แต่นั่นแหละมันมันมันคืออะไรที่ทำให้เออ จิตใจของเรามันก็พัฒนาแค่ในระดับหนึ่งเนาะ อืมเราคิดว่าเออ step ต่อไปของเราอ่ะมันจะต้องเออเป็นประสบการณ์ของเราจริงๆแหละอะไรเงี้ยอืม คือคลิปนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแบบ พูดวกไปวนมาไม่รู้จะมีใครเข้าใจไหมแต่ว่าเออ คือช่วงนี้เราแบบ อืม เรายัง move on ไม่ได้เนาะจาก จากเหตุการณ์หลายๆอย่างเอ่อที่เราสูญเสียไปหรือว่า อืมมันมันบีบคั้นบีบบีบบังคับรัดให้เราแบบ ต้อนเราอะไรเงี้ย ต้อนเราจนจนแบบ ไปมุมไหนมุมนึงอะไรเงี้ยแต่เราแบบ แล้วก็ อืมเราก็รู้สึกว่าเราเสียดายนะถ้าถ้าเราบอกว่าเราแบบไม่อยากอ่านไพ่แล้วอะแต่เราซื้อไพ่มาเยอะมาก เพราะเพราะว่าตอนเนี้ยเราก็ยังสนุกกับการอ่านไพ่อยู่ มันทำใจยากนะแต่เราคือเราแบบไม่อยากไม่อยากให้แบบยึดความเชื่ออะไรเลยถึงแม้เราจะบอกว่า อืมเชื่อตัวเองนะแต่เชื่อไหมมันก็จะมีคนมาบอกว่าเชื่อตัวเองแล้วได้อะไร ทุกวันนี้ก็เชื่อตัวเองแบบ แล้วยังไง <laughs> ก็มันก็หมายถึงเราด้วยที่เราแบบอืมเราก็เห็นด้วยนะอันเนี้ยคือแบบบางครั้งอ่ะคือเราเชื่อตัวเองตอนที่เราฟุ้งไงมันฟุ้งมันไม่ใช่เซนส์ <laughs> บางครั้งมันก็มีทั้งกิเลสทั้งความโลภอะไรเหมือนที่เรา ซื้อไพ่มาเนี่ย อืม มันก็คือแบบอืมเชื่อตอนที่จิตใจเราไม่นิ่งมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน อืมแต่ว่าคือแบบ อืมความตั้งใจของเราก่อนที่เราจะเอ่อมาอ่านไพ่อะเราอยากให้ทุกคนน่ะได้แง่คิดเหมือนกันกับเราที่เราเคยเคยได้มาอะไรเงี้ยแต่ว่าอืม มันก็เราก็ไม่รู้ว่า เราจะทำได้ดีกว่า คนที่เขาเคยทำแล้วหรือเปล่า อืมคนที่เขาเคยทำอยู่แล้วเขาทำอยู่มันอาจจะดีกว่าตอนที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่ง ซึ่งแล้วแล้วถ้าถ้าช่องนี้เออ จะทำอะไรต่อแล้วก็ เราก็ยังคิดไม่ออกแต่เราขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณหนึ่งร้อยสี่สิบ Subscribe ในวันนี้คือเราลงไปไม่กี่คลิปแต่ว่าเออ คน กดซับคนดูเยอะมากเลยเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือเออ เราอะ อ่ะทุกคนถ้าถ้าใครแบบเคยฟังคลิปของเราสักประมาณ สองถึงสาม คลิปอะไรเงี้ยคือเราจะจับได้แต่พลังงานพลังงานการ จากพลัดพรากสูญเสียหรือโศกเศร้าจากอะไรบางอย่างมานะคะแล้วมันถึงจะดีขึ้นอืมซึ่งเอ่อถ้าเรา อ่านไปอ่ะมันก็จะเป็นพลังงานนี้อยู่ดีเพราะว่ามันคือพลังงานของเราเองค่ะทุกคนคือเรานั่งอ่านคนเดียวใช่ไหมกับกล้องมันจะเป็นพลังงานของใครถ้าไม่ใช่พลังงานของเราก็คือ มัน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 ชัดมากว่าเป็นพลังงานของเรา เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำกี่คลิปอะ Energy มันออกมาเหมือนเดิมเลย แต่ว่าของคนอื่นเราไม่รู้ว่าเขามีเทคนิคอะไรไหมเนาะแต่ถ้าจะให้เราแบบ เออ มันถ้าสมมติทำเป็นกองหลายๆกองใช่ไหมอันนั้นอะ energy มันจะชัดมากว่า เออถ้าคุณดึงดูดกับกองไหนอะมันจะ มันคือการดึงดูดแหละอันนั้นคือมันเรื่องของพลังงานแล้วว่าคุณดึงดูดเข้าไปมันอาจจะมี message หรือว่าข้อคิดหรืออะไรก็ตามที่ใครจักรวาลหรืออะไรก็ตามอยากบอกคุณในข้อความนั้นๆนะคะแต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็แอบแปลกอยู่เหมือนกันถ้าเราแบบ เปิดดวงตัวเองให้เออเพื่อนๆฟังอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแปลกๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าคืออะยังไม่ได้แกะเลยขอแกะหน่อยละกัน อืมไม่รู้ไม่รู้จะเอายังไงกับไพ่ดีตอนนี้คือซื้อไพ่เยอะมาก แล้ว แล้วก็ คงจะไม่ได้อ่านไพ่ต่อ ถ้าสมมติว่าเราจะเอ่อ แบ่งปันประสบการณ์ของเราอะเราก็อะ อยากแบ่งปันจากประสบการณ์จริงๆของเราเองเลยดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้คือไพ่อะไรกัน อุ้ยไพ่มิ่งขวัญมีสติกเกอร์ด้วย อืม เราแบบ อยากที่จะแบ่งปันข้อมูล ที่มันที่มันแบบผ่านผ่านประสบการณ์ของเราเองจริงๆอะ แล้ว คือแบบบางคนเมนว่าแบบเอ้ย มาพูดอะไรแบบ มามาแช่งมาแช่งให้คนเขาเลิกกันทำไมในคลิป random ของเราอะแต่เราอยากบอกว่ามันมันเป็นคลิปคลิป random นะคะมันอาจจะตรง กับใครบ้างเล็กน้อยหรือตรงเยอะมากก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มี อืมเพราะว่ามันเป็นคลิป random นะคะแต่แบบเราก็เออเราแต่ในคลิปเราก็ไม่ได้บอกนะว่าให้เลิกกับใครซึ่งเราอ่านพลังงานที่มันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย ว่า ทำไมถึงว่าแบบ เออมันผ่านมาแล้วแล้วจะเจออะไรถ้าใครได้ฟังคลิปนั้นน่ะเออมันมันอาจจะมี message อะไรของคนที่ได้ฟังเข้าไปแล้วก็ได้แบบอืมอาจจะมี จักรวาลก็คงอยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาฟังคลิปนั้นเหมือนกัน อืม แต่เจตนาของเราคือแบบไม่ไม่ได้จะให้ใครมาเออ เลิกกันเลยนะคะเราหมายถึงว่าคนที่แบบ จากกันมาแล้วอะหมายถึง หมายถึงเออ อืม แยกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือไม่ใช่คนที่อยู่แล้วแล้วกำลังจะแยกคือไม่ใช่คือแบบแยกกันแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแล้วมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่ะสังเกตพลังงานของเราช่วงนี้เราเราลาออกใช่ไหมก็คือเราออกจากงานแล้วเราเพิ่งเออเสียแม่เออก็ ประมาณสี่เดือนแล้วแล้วแหละคือใช่แล้วมันพลังงานมันออกมาเศร้าเพราะว่าเราเราเศร้า เราแบบ เราเสียแม่ เราเราเราก็เลยเศร้า พลังงานมันก็จะออกมาประมาณนั้นถ้าใครแบบพลังงานใกล้เคียงกับเราคือแบบบางคนอาจจะไม่ได้สูญเสียอะไรขนาดนั้นบางคนแค่อาจจะ ลาออกจากงานที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยเพื่อจะที่เพื่อที่จะเจอสิ่งที่เออ ดีงานที่แบบ อยากเปลี่ยนงานเฉยๆอะไรเงี้ยแต่แบบเออ ยังมี energy แบบเสียดายเงินที่เดิมแต่จะไปที่ใหม่ดีไหมนะอะไรเงี้ยมันพลังงานเรากับคนเขามาดูมันอาจจะไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเออมัน ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเฮ้ยใครโทรมา แป๊บนึงนะ เมื่อกี้มีคนโทรมานะคะแล้วเราก็จำไม่ได้แล้วว่าพูดถึงไหน จำไม่ได้แล้ว อืมอันนี้เป็นไพ่ยานโลกมินินะคะ ซึ่งเอาจริงนะ เราไม่รู้จะเอาไพ่เนี้ยทำอะไรต่อดีถ้าเราเลิกอ่านคลิปแล้วอะ แต่เรายังยังชอบที่จะอ่าน ยังชอบอ่านอยู่เลยแต่เราเออนั่นแหละเราไม่อยากให้เออ มายึดติดกับอะไรนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรการที่เหมือนเหมือนเราเข้าไปรู้เข้าไปรู้แล้ว แล้วเราต้องปล่อยวางให้ได้ แต่เราอะเรานะ เราอะรู้แต่ เออบางอย่างมันเริ่มที่จะปล่อยวางไม่ได้ มันสู้คนที่ไม่รู้แล้ว <laughs> ปล่อยวางเองแบบใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขอะแบบไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น แล้วแบบคนอื่นที่เขาใช้ชีวิตมีความสุขแบบ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ มีความสุข ง่ายๆกับชีวิตได้เฮ้ยเราไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะพูดงงไปไหมแต่ว่า นั่นแหละเราเราจำไม่ได้แล้วว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง หรือว่าเพื่อนๆมีแนวทางอะไรให้เรา เล่าไหม เกี่ยวกับไพ่เนี่ย เพราะว่าจริงๆเราก็ นี่เป็นแบบ size mini นะคะอันนี้น่าจะเป็นเออ ชื่อสำรับน่าจะอยู่ข้างในอ่ะแต่เรา ยังไม่ได้ อันนี้อันนี้เป็น น่าจะเป็นจำนวนใบไม่งั้นก็เป็น เป็นสำรับไม่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นจำนวนใบมากกว่าอ๋อนี่ไง ชื่อสำรับ เลขสำรับนะคะเนี่ยหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งอ่ะโอเค อันนี้นะคะ เรามีไพ่ใหม่ ถ้าใครอยากได้ก็ สามารถซื้อกับเราได้ <laughs> เอาจริงเราซื้อกับร้านที่น่าเชื่อถือนะ เราซื้อ pre-order มา เกือบสองเดือนนะสองเดือนจริงๆสองเดือนจริงๆ เป็นไพ่ละมุดไพ่น่ารักมาก อืม ถ้าจริงๆเราจะเอาไพ่แบบมาอ่าน แบบเป็น เป็นสามกองอะไรเงี้ย เป็นกองกองอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เออ แบบนั้นน่ะ คนคนที่เข้ามาดูอ่ะเขาก็จะได้ตรงกับ energy เขามากกว่า มากกว่าคลิป random อ่า เพราะว่ามันเราดึงดูดกับกองไหนอ่ะ มันก็จะมี message จากคน message ที่เออคนคนนั้นควรที่จะได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม แต่ว่า energy โดยรวมมันเหมือนเป็น energy ของเราแล้วเราเอามาขยายทีละจุดทีละจุดบางอันอ่ะ มันก็ไม่ใช่ของเราเลยบางอันมันมัน ไม่ใช่ของเราเลย แต่แบบเหมือนไพ่มันขยายออกมา มันก็แบบปลีกไปสถานการณ์อื่นได้เหมือนกัน ซึ่งอาจจะซึ่งอาจจะเป็นของคนที่เข้ามาดูนั่นเอง นี่นะคะไพ่ละมุด อันนี้เป็นขอบทองด้วยเด้ อืม หรือถ้าถ้าจะอ่านแบบ ถ้าเราอ่านแบบคลิป random มันจะมีบางคลิปแล้วกันเนาะที่เราแบบ อ่ะ เอาไอเนี้ยเอาไอเนี้ยมาแบบ ของมีตัวอะไรบ้าง มีชื่อคุณไหมมีอักษรย่ออะไรนู่นนี่ของคุณไหม ถ้ามีอ่ะอาจจะเป็น ในเนี้ยอาจจะมี อาจจะมีเออ ชื่อของคุณคนที่แบบเขาอยากให้ฟังอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ มันก็สนุกอยู่ ถ้าเราทำอย่างนั้นนะเนาะ แต่ แต่เราก็อยาก มันก็ energy โดยรวมอ่ะ มันมาจากเราเอง หรือหรืออยากให้เรา อ่านหรือพูดในแง่ไหนอ่ะ พูดได้นะ ไว้ตกแต่งห้องมันก็จะเปลืองเงินเปล่าๆเอาจริงนี่ไงเนี่ยเป็นไพ่ละมุดเป็นไพ่แบบทาโร่นะคะ เป็นไพ่ทาโร่น้องทาโร่ที่แบบยังเคลือบอยู่ เออเลขสำรับไม่รู้น่าจะอยู่ข้างในเลขสำรับแต่ว่า pre-order นานมาก แล้วเป็นขอบเอ้ยเป็นขอบเป็นขอบสีชมพูนะคะ เนี่ยอันนี้คือที่ซื้อมาใหม่แล้วเราก็มีไพ่อ๋อ แล้วเราก็มีไพ่ Inner Child ที่เรารู้สึกว่าเออคนที่แบบ ยังไม่ได้ศึกษามากอ่ะก็อ่านออกได้คืออ่านไพ่อันนี้แล้วเข้าใจได้นะคะอืม ถ้าใคร เนี่ยแล้วก็ อันนี้เป็นสำหรับสี่หนึ่งหนึ่งยังไม่ได้แกะเลยนะคะเราซื้อมาพร้อมกับอันนี้ที่เรา เผลอกดมาสองอัน แล้วก็เออ มีไพ่แสงสุข มีไพ่แสงสุขกับมีไพ่แสงสุขกับสมทำดีสมหวังนะคะเออ แต่สองอันนี้เราไม่มีคู่มือให้นะเราเราไม่ได้ซื้อคู่มือมาคืออันเนี้ยเราแบบ ซื้อมาแบบ ซื้อมาจากร้านที่น่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วเราก็คืออันนี้ยังไม่เคยใช้เลยยังไม่เคยใช้ดูให้ลูกดวงคนไหนเลยแล้วก็อันนี้ แสงสุข เคยใช้ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็อันนี้ยังสภาพดีมากๆอยู่เลย Inner Child Inner Child จะเป็นแบบ จะเป็นขอบ เป็นขอบ คือหน้าไพ่อ่านง่ายมาก อืม ถ้าใคร ถ้าใครสนใจสำรับไหนก็ทักมาบอกเราได้นะ ทักมาบอกเราได้แล้วก็อันเนี้ยเป็นอ๋อ เป็นการ healing healing จิตใจ อืม ยังสภาพดีอยู่เลยเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน อืม คือจริงๆมันก็ เออแล้วก็อันนี้มีมีอันเนี้ย ลางบุรพาลางบุรพาก็เกี่ยวกับลาง มีคู่มือคู่มือของเขาแบบมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะ กระดาษดีมากอ่ะสำหรับ สี่สองสาม แล้วก็ขอบ glitter เอ้ยไม่ใช่ขอบ glitter ขอบแบบ วิ้งวับอะ <laughs> แล้วก็เนื้อกระดาษเป็นเนื้อกระดาษพลาสติกนะคะเนี่ยคือแบบเป็นพลาสติกที่นุ่มมาก เป็นพลาสติกที่นุ่มเป็นเกี่ยวกับรางอะถ้าใครแบบ อยากได้ก็ ทักเอ่อ ไอ ดี ไลน์หน้าช่องเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลดให้นะ ถ้าใครสนใจสำหรับไหนอะหรือเอ่อมีแนวทางแบบ เอออยากจะให้เราอ่านแบบไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆเราอะยังชอบการอ่านไพ่อยู่นะ แต่ว่านั่นแหละ อืมมัน เออมันเหมือน เราอยากให้แบบ ฝึกจิตด้วยการคิด ด้วยจิตของเราเองอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่มันมันก็ไม่แย่ถ้าฟังจากไพ่มันก็เหมือนเราแบบ เหมือนเรา เหมือนเราแบบอ่านหนังสือแล้วเราได้ความรู้จากตรงนั้นมาอะไรเงี้ย อืม คิดว่าไม่แย่นะ หรือว่าเราควรจะอ่านต่อดีอะ ฮะ เอาไง เอาไงดี เอาไงดี งงแล้ว อืม คือถ้าสมมุติว่าช่องเนี้ย เราไม่ได้ลงเกี่ยวกับไพ่แล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราลงเกี่ยวกับอย่างอื่นอะเกี่ยวกับเป็นคอนเทนต์แบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยนั่ง คุยกัน หรือว่านั่งกินข้าวได้ไหมล่ะ <laughs> คือจริงๆอ่ะที่เราแบบเครียดมากๆกับช่องนี้เพราะว่าอ๋อช่องนี้แบบคนติดตามเราเร็วมาก อืมมันมันเร็วสำหรับเรานะคะ เพราะว่าเราลงไปไม่กี่คลิปเองแล้ว อืม มันเรารู้สึกดีใจมากเลยอะที่ทุกคนแบบ มา support เรานะคะ แต่ว่าถ้าเราจะลงเกี่ยวกับช่อง vlog อะไรเงี้ย คือจริงๆเรามีอีกช่องหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ที่ทำเป็นเกี่ยวกับ vlog ท่องเที่ยวอะไรอะไรอย่างเงี้ยไป เพราะว่าเออแบบช่องนั้นเราทำอะไรเราก็ลง เราไปเที่ยวคนเดียวเราก็ไป เราก็ลงที่ช่องนี้ ช่องนี้ช่องนี้ มันจะเห็นไหมอะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ อืม เรามีช่อง vlog อีกช่องหนึ่งแล้ว แล้วช่องนี้เราจะลงเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าช่องเนี้ยเราอะลง เราไม่ได้ลงมานานแล้วเพราะว่าอ่าช่วงช่วงหนึ่งเอ่อแม่เราเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเนาะ แล้ว เราก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนเราอยู่กับแม่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเออนั่นแหละมันมันเป็นห่วงมันแบบ อืม ก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนไม่มีคลิปลง อยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลย ห่างหายจากช่องนี้มาแล้วก็เออ ตอนนี้คือก็ มาอ่านไพ่แต่ว่า <laughs> ก็รู้สึกว่าเออ ยังจะอ่านต่อไปดีไหมนะ อืม เอาไงดี คิดก่อน หรือหรือใครมีแนะนำอะไรไหมว่า เออลองอ่านแบบนี้สิอ่านแบบนี้สิอะไรเงี้ยหรือว่าเออเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นแนวนี้สิอะไรเงี้ย ลองคอมเมนต์บอกเราได้นะคะ อืมเราอยากเปลี่ยนคอนเทนต์หรือว่าจะให้เราเอาไพ่ เอออ่านแนวใหม่ไหมหรือยังไงเทียนไขตะไบกันไกล <laughs> ไม่รู้เลยว่าชอบดูช่องไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับ ช่องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ยังไม่อยากให้ทุกคนหายไปไหนนะ <laughs> แต่ว่าอ่า ถ้าถ้าทุกคนแบบเออเห็นคอนเทนต์เรามันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยคือแบบ ถ้าใคร unfollow เราก็ไม่โกรธนะคะ ไม่โกรธแต่ว่าเออ คนที่แบบว่า อยู่ข้างๆแม้ว่าเราจะลองผิดลองถูกเองแบบ มันจะถูกจะผิดบ้างอะไรเงี้ยแต่ อืม มันก็คือประสบการณ์หนึ่งของชีวิตเราอะไรเงี้ยเอออาจจะเห็นบ้งๆบ้างอะไรเงี้ยแต่แบบก็ขอบคุณนะคะ ที่เอ่อถ้าพี่ๆ <laughs> อยู่ให้กำลังใจกัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย